จำไว้นะ ครอบครัวสำคัญที่สุด ลองสังเกตให้ดีตอนป่วยหรือตอนใกล้ตาย ใครกันที่อยู่กับเรา เพื่อนอย่างน้อยก็มาเยี่ยม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็กลับ เจ้านายอย่างน้อยก็ช่อดอกไม้เยี่ยมสักห้านาที ลูกเมียเขาอยู่กับเราตลอดนั่งเฝ้าพาไปเข้าห้องน้ำ ตอนแข็งแรง ตอนเด่นดัง ตอนมีผลประโยชน์ ใครๆก็กรูเข้าหามันเป็นธรรมดา ตอนหมดผลประโยชน์ ตอนใกล้ตาย แทบไม่เหลือสักคน เหลือแต่ครอบครัวนี่แหละที่เขายังอยู่ข้างเรา เลิกละเลยครอบครัวได้แล้ว เลิกเห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัวได้แล้ว เลิกพูดแรงๆให้ครอบครัวเสียใจได้แล้ว เลิกคิดอยากมีคนอื่นได้แล้ว เพราะตอนไม่เหลืออะไรก็มีแต่ครอบครัวนี้แหละ ที่เขาอยู่กับเรา ดูแลเราตลอดและดีที่สุดแล้ว ขอให้เราท่านทั้งหลาย เมื่อฟังแล้วก็ขอให้นึกถึงครอบครัว เห็นครอบครัวสำคัญที่สุด คนอื่นที่เขาดีกับเรา และจะอยู่เคียงข้างเราก็คือคนที่เขารักเราจริงๆเท่านั้น นอกนั้นก็แค่ฉาบฉวยเข้ามาแล้วก็ไปเท่านั้นเอง ขอเจริญในธรรม